สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้าวันนี้เรามาแถวแถวหมู่บ้านที่เรียกว่าหมู่บ้านออสมาเตอรีพี่น้องออสมาเตอรีเดี๋ยวทรายเขียนให้ดูนะพี่น้องคะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ อยู่ทางเหนือของอังกฤษเนาะค่ะเขตยอร์กเชอร์หรือว่าบ้านเราเรียกยอร์กเชียร์พี่น้องคะแถวแถวหมู่บ้านก็จะมีที่เดินที่ท่องเที่ยวเยอะสำหรับนักเดินประมาณนี้เนาะพี่น้องคะแต่ในหมู่บ้านก็จะเป็นพวกโบสถ์เก่าๆ พวกอะไรที่เก่าแก่เนาะค่ะแต่ว่าพวกทรายไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้าน คือเลยออกมาเนาะจ้ะออกมาจุดตรงที่เราจะเดิน แต่พ่อไมค์มาถึงจ้ำเอาจ้ำเอาเดินมาไอศครีมเป็นอันดับแรกพี่น้อง <laughs> ไอศครีมขายดีมากในฤดูร้อนของอังกฤษก็จะมีเฉพาะฤดูร้อนน่ะแหละจ้ะที่รถไอศครีมจะไปจอดตามจุดต่างๆ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนทางอังกฤษนะนะจ๊ะเนาะเขาจะนิยมกินไอศครีมกันมาก พ่อลูกนี่มาถึงกินเลยยังไม่เดินเลยค่ะพี่น้องคนละอัน <laughs> ซึ่งราคาไอศครีมที่แบบนี้จะแพงเนาะค่ะ หมายถึงว่าอันหนึ่งนี่เราไปซื้อเป็นได้เป็นกล่องถ้าไปซื้อในในห้างเนาะแต่ก็คือพูดสู่ฟังว่า เพราะว่าเขาได้ขายเฉพาะหน้าร้อนแล้วก็ออกมาขายแบบนี้จะต้องใช้เครื่องที่ทำความเย็นนานๆเนาะพี่น้องมันก็จะค่าใช้จ่ายสูง นั่นแหละค่ะทรายก็ถ่ายให้ดูนะคะว่าที่ที่เรามานี่ มันเป็นที่ favorite คนเยอะมากเนาะค่ะเห็นไหมพากันปูสาดปูเสื่อแถวแถวริมน้ำที่จะนอนอาบแดดพี่น้องคะประมาณนี้แล้วก็เดินนะคะ พี่น้องตอนนี้เราก็จะเดินไปตรงที่เขาเรียกว่า อ่างเก็บน้ำเนาะหรือแหล่งเก็บน้ำที่เรียกว่า reservoir เนี่ยพี่น้อง reservoir เดี๋ยวไซจะเขียนให้ดูถ้าไซออกเสียงไม่ถูกเนาะเขาเรียกไอ้คอตเบกที่นี่คอตเบกที่ติดกับหมู่บ้านอ่าออสมาเตอรีพี่น้องคะคนก็มาเยอะเนาะพี่น้อง ในป่าตรงนี้ทรายคิดถึงอะไรรู้ไหมพี่น้องจ๋าคิดถึงเห็ดจ้ะดูลักษณะแล้วน่าจะมีเห็ดขึ้นนะทรายว่าเนาะ <laughs> เพราะดูจากต้นไม้เป็นต้นสนสูงเนาะค่ะแล้วก็เป็นอะไรเราเขาเรียกเป็นชื้นๆน่าจะมีเห็ดประมาณนี้เนาะค่ะหมายถึงว่าฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือที่เราที่เราเดินไปแล้วอยู่ด้านโอ้ซ้ายมือค่ะซ้ายมือนี่ที่ทรายถ่ายอยู่นี่ ถ้าเดินเข้าไปก็จะมีทางเดินเหมือนกันเนาะค่ะมันเป็นทางสาธารณะเล็กๆ ให้เดินไปเรื่อยนะจ๊ะแต่พวกทรายจะพาทุกคนเดินรอบอ่างเก็บน้ำเนาะค่ะซึ่งไม่ไกลมากนะคะ แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะว่าเดินแล้วก็หยุดแล้วก็เดินแล้วก็หยุดพี่น้องจ๋า หันมาหานางเอกบ้างเนาะ พูดเล่นจ้ะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวอยู่ เพราะว่าอังกฤษอากาศแปรปรวนมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก ซึ่ง สิบห้าถึงสิบหก องศาถ้ามีแดดก็ร้อน ถ้าครึ้มมาก็หนาวประมาณนี้พี่น้องเนาะ ไม่รู้จะใส่เสื้อผ้ายังไงดี นั่นแหละจ้ะ เป็นแบบนี้แหละ น้องเมลี่เห็น อ่ะเป็ดน้อยจ้ะ เป็ดน้อย ลูกเป็ดน้อยน่ารัก นางก็เลย ลงไปที่จะไปเล่นกับเป็ดจ้ะ ไปดูเป็ด เห็นไหมพี่น้องสายถ่ายให้ดูเนาะค่ะ เขาเดินก็จะเป็นครอบครัว เป็นกลุ่มของครอบครัวใคร ครอบครัวมันเดิน มันมีที่ให้เดินเยอะ ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้เนาะค่ะ ที่ที่แถวแถวหมู่บ้าน ที่ทรายว่านี่จ้ะ ออสมาเตอรี เขาเรียกออสมาเตอรี เขาจะมีตรงแบบว่า ให้เดินตรงที่เป็นเหมือนกับเขาเนี่ยจ้ะ เดินไปไกลมันจะมีทางเดินเนาะค่ะ แล้วก็เดินหลายๆที่นั่นแหละจ้ะเนาะ แต่ว่าพวกทรายวันนี้ก็จะมาเฉพาะแถวรอบ อันนี้ก็สุดๆแล้วค่ะ รอบอ่างเก็บน้ำ พี่น้องขาเดินไปพ่อไมค์เขาก็จะอ่านไปด้วยว่าอะไรยังไงเนาะค่ะ เขาจะมีคนมาบริจาคที่นั่งอะนะคะ บางครั้งก็เป็นบริจาคให้กับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ รำลึกถึงคนนั่นคนนี้ที่เสียชีวิตก็ว่าไปนั่นแหละพี่น้องขาเนาะ นางเอกกับพระเอกกำลังทำมิวสิกจ้า <laughs> พ่อไมค์เขาก็เล่นตลกไปแหละค่ะ แกล้งเมลี เพราะเมลีถ่ายวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องคะ นั่นละก็เป็นความสุขของครอบครัวค่ะพี่น้อง พ่อแม่ลูกเนาะ หลายๆครอบครัวก็มานะจ๊ะพี่น้อง ปิกนิกกัน นอนอาบแดดกันเลยเด้อค่ะ แถวนี้เห็นบ่จ้ะ เขาเจ้าจะปูเสื่อมาปิกนิกเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งวันก็มีอย่างนี้ บางคนที่ทรายเดินผ่านมา ตอนแรกๆเห็นไหมพี่น้อง เขาจะมีกลุ่มที่จัดงานวันเกิดจังซี่จ้ะ งานวันเกิดเขาก็มาจัดริม อ่า แม่น้ำคลองน้ำเล็กๆที่ทรายเดินผ่านมาตอนนั้นนะจ๊ะ เนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ถึงไหนถึงกันค่ะ น้องเมลีนี่เดินได้นะคะ เพราะเขาเคยเดินตั้งแต่เล็กๆพี่น้องค่ะ ตั้งแต่น้องเมลีอายุประมาณสองขวบกว่าๆ พ่อไมค์เขาก็เลิกใช้ไอ้อะไรนะ รถเข็นแล้วค่ะ ก็คือจูงแขนลูกเดินนะคะ น้องเมลีก็เดินเก่งมากๆ นี่แหละจ้ะ จะเป็นอ่างเก็บน้ำไม่ใหญ่มากเนาะค่ะ บรรยากาศดีมากพี่น้อง นั่งไป โอ้ เดินไปแล้วก็นั่งพักชมวิว ดื่มน้ำกันไปค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตเนาะ เขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่ง ยิ่งอยากอยู่เรียบเงียบง่ายๆ เรียบๆง่ายๆ ยิ่งชอบธรรมชาติอะไรอย่างนี้พี่น้องค่ะ เขาเอิ่นเนาะ <laughs> เหมือนพ่อลูกก็เดินวิ่งเล่นตามประสาพี่น้องค่ะ ไล่วิ่งหยอกกันน่ะนะจ๊ะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ความสุขเนาะค่ะ เราสุขแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นชอบเดิน รีบไปเดิน เดี๋ยวจะเดินไม่ได้แก่มาเดินไกลไม่ได้จังซั่นนะจ๊ะเนาะ ชอบไปเที่ยวตรงไหนไปถ้าเราไปได้จ้ะ นั่นล่ะพี่น้องคะ เนาะ พ่อไมค์ก็จะมารำลึกที่นี่เพราะว่าเขามากับพ่อแม่บ่อยนะจ๊ะย่าโจนบอก แล้วก็พาเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทไมเคิลมาเดินด้วย แต่ว่าไมค์บอกว่าไม่ได้เดินเฉพาะตรงนี้นะพ่อเขาพาไปเดินนู่นค่ะ ตรงข้างบนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาเนี่ยนะคะเขาจะมีที่เดินนะจ๊ะพี่น้องขาจะมีเส้นทางสาธารณะ จุดตรงนี้มีคนถามว่ามันคืออะไรใจก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นพ่อไมค์ชี้ให้ดูว่าเขาเคยไปกับพ่อเขา มันเขียนว่า walk อะไรอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ มันจะเป็นไอ้เก่าแก่ของเขาอะนะไซไม่รู้นะคะพี่น้อง <laughs> ตรงนี้ก็จะจอดรถได้เหมือนกัน แต่พวกไซจอดเดินอีกไปฝั่งหนึ่งที่มีรถไอศครีมจอดอยู่นู่นนะคะ ที่จอดรถเยอะๆนะพี่น้องคนเยอะมากนี่แหละบรรยากาศทั่วๆไป พี่น้องคะ เราก็จะเดินกลับไปหารถไอศครีมอีกนี่แหละคือชอบมากสองคนนี่พ่อลูกวันนี้หมดไอศครีมไปคนละสองสองเขาเรียกว่าอะไรไอสองโคนเห็นไหมพี่น้องคะเนาะนี่แหละพ่อไมค์ถ้าชอบอะไรเขาก็จะแบบว่ากินกินกินเขาชอบไอศครีมพี่น้องคนที่นี่ไม่ใช่เฉพาะพ่อไมค์หรอกค่ะ เยอะเลยเนาะต่อคิวกันคนไหนเดินมาเดินเสร็จเขาก็จะมานั่งพักกินไอศครีมกันพี่น้องคะนั่นแหละประมาณนี้ เห็นไหมรถจอดเต็มเลยขนาดไอ้สายๆเนาะค่ะพี่น้องพวกสายนี่ส่วนใหญ่ก็จะได้มาสายๆกันเพราะว่าเสร็จภารกิจจากคุณย่านั่นแหละจ้ะกินข้าวเที่ยงด้วยกันเสร็จถึงจะได้มาเนาะพี่น้องใส่ก็เลยถ่ายบรรยากาศตอนขี่รถไปนี่พี่น้องที่อังกฤษทางเหนือนี่หลายๆพื้นที่จะเป็นเหมือนกับเราไปเชียงใหม่เลยค่ะ เหมือนกับไปดอยอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นขึ้นเขาลงห้วยแบบซอกแซกซอกแซกพี่น้องนั่นแหละเวียนหัวถ้าถ้าเราไม่คุ้นเคย ช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนมันก็จะเขียวแบบนี้แหละจ้ะสวยงาม นั่นแหละจ้ะวันนี้ก็พาพ่อไม้มาเนาะแล้วก็มามากับน้องเมย์เพื่อจะได้มีความทรงจำเหมือนที่พ่อไม้ทรงจำว่าเคยมากับพ่อกับแม่เพื่อนน่ะนะคะเนาะตอนนี้ย่าโจนก็เก้าสิบแล้วมาแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรท่านมาหมดแล้วนั่นแหละจ้ะเนาะนั่นแหละพี่น้องคะเวลาที่เราไปได้ก็ไปเนาะถึงเวลาที่จะอยู่บ้านก็ต้องได้อยู่นั่นแหละตามสภาพเนาะฝากกดไลค์กดแชร์จ้าไปแล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่บาย